สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์ของทาง Disney Plus มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า The Mandalorian ซีซั่นสอง มนุษย์ดาวมฤตยู ตอนที่ แปด สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ แมนโด โบบา เฟนเนก และคาร่า ได้พิกัดของยานรบทุกลำ ทั้งหมดได้ตามล่าตัวด็อกเตอร์เพอร์ชิง คนที่ทำวิจัยเรื่องโกคู พวกแมนโดสามารถยึดยานรบของด็อกเตอร์เพอร์ชิงได้ แต่คนขับยานจับตัวด็อกเตอร์เพอร์ชิงเป็นตัวประกัน และขู่ว่าถ้าฆ่าเพอร์ชิง ทั้งจักรวรรดิจะตามล่าพวกแก ได้เล่าเรื่องราวที่ล่มสลายให้คาร่าฟัง คาร่าแค้นมาก จึงยิงคนขับยานตายไป หลังจากนั้นพวกแมนโดเดินทางไปพบโบคาทานเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่คอสกาซึ่งเป็นลูกน้องโบคาทานมีเรื่องกับโบบานิดหน่อย โบคาทานจึงบอกให้ทั้งสองหยุดต่อสู้ ถ้ากล้าหาญแบบนี้ตอนช่วงสงคราม ดาวแมนดาโลเรียนก็ไม่ล่มสลายหรอก โบคาทานจึงบอกว่าเธอต้องการดาบดาร์คเซเบอร์ของกีดอน และตัวกีดอน แมนโดจึงรับปากว่าจะให้ทุกอย่าง ขอแค่ช่วยโกคูได้ก็พอ ทั้งหมดจึงวางแผนเข้าไปในยานรบของกีดอน โดยให้โบบาทำทียิงต่อสู้กับยานรบของจักรวรรดิที่ยึดมาได้ โดยโบคาทานและพวกอยู่ในยานดังกล่าว แมนโดจะเข้าไปปิดประตูดาร์คทรูเปอร์แล้วช่วยเหลือโกคูคนเดียว ส่วนที่เหลือ จัดการเหล่าทหารแล้วเข้าไปยึดห้องควบคุมยาน โดยห้องต่างๆและทางเดินได้ด็อกเตอร์เพอร์ชิงบอกทางทั้งหมด ทั้งหมดทำตามแผนการ โดยโบคาทานขับยานไปยังยานรบกีดอน และขอเข้าเทียบท่า ซึ่งกีดอนไม่ยอมให้เทียบท่า และส่งยานรบออกไปจัดการยานรบของโบบา แต่โบคาทานดึงดันจนเข้าไปในยานรบกีดอนได้สำเร็จ พวกโบคาทานจึงลงจากยาน จัดการเหล่าทหารจักรวรรดิทั้งหมด ผ่านห้องเก็บอาวุธ และทางเดินต่างๆ จนไปถึงห้องควบคุมยาน ฆ่าทหารได้ทั้งหมด แต่พวกโบคาทานกลับพบว่าไม่มีกีดอนอยู่ในห้องควบคุมยานรบ ทางด้านแมนโดลุยเดี่ยวไปทางห้องเก็บดาร์คทรูเปอร์ และสามารถปิดประตูได้ทัน แต่ดาร์คทรูเปอร์หลุดมาได้หนึ่งตัว แมนโดสู้กับดาร์คทรูเปอร์อย่างสูสี แต่ด้วยไหวพริบ แมนโดใช้ทวนเบสกาแทงแผงวงจรของหุ่นยนต์ดาร์คทรูเปอร์ทำให้ดาร์คทรูเปอร์ระเบิด หลังจากนั้นแมนโดจึงเปิดประตูห้องที่เก็บดาร์คทรูเปอร์ที่เหลือ ทำให้กองกำลังดาร์คทรูเปอร์ที่อยู่ในห้องหลุดไปในห้วงจักรวาล หลังจากนั้นเขาจึงไปห้องที่ขังโกคูไว้ เมื่อเปิดประตู ปรากฏว่ากีดอนจ่อดาบดาร์คเซเบอร์ไปที่โกคู และบอกให้แมนโดวางปืนลง เขาจึงยอมทำตาม แมนโดต่อรองว่าเขาไม่อยากทำร้ายใคร แค่อยากได้ตัวโกคู กีดอนบอกว่าเขาได้ตัวอย่างเลือดโกคูแล้ว และไม่อยากต่อสู้เหมือนกัน แมนโดจึงค่อยๆเดินไปรับตัวโกคู ทันใดนั้น กีดอนฟันไปที่แมนโด ทั้งสองจึงเกิดการต่อสู้กัน ช่วงแรก แมนโดได้แต่ป้องกัน จนเขาคว้าทวนเบสกามาได้ ฟาดฟันกับกีดอน การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด แต่ด้วยฝีมือของแมนโด ทำให้แมนโดได้รับชัยชนะ แมนโดจึงนำตัวกีดอนไปยังห้องควบคุมยาน เมื่อถึงห้องควบคุมยาน แมนโด้มอบตัวกีดอนพร้อมดาบดาร์คเซเบอร์ให้แก่โบคาทาน กีดอนบอกว่าโบคาทานรับดาบดาร์คเซเบอร์ไม่ได้หรอก เพราะการได้รับดาบดาร์คเซเบอร์ต้องเอาชนะการดวลเท่านั้น แมนโด้จึงบอกว่าเขายอมจำนนให้รับดาบนี้ไปเถอะ ทันใดนั้นมีบางอย่างเข้ามาในยานรบ ซึ่งเมื่อเฟนเนกตรวจดูพบว่าเป็นกองกำลังดาร์คทรูเปอร์ ทั้งหมดจึงตั้งรับรอการบุกมาของดาร์คทรูเปอร์ หุ่นยนต์ดาร์คทรูเปอร์ได้ต่อยประตูห้องบังคับยาน เมื่อประตูใกล้พัง ทันใดนั้นมียานรบขนาดเล็กเข้ามาในยานรบของกีดอน และพบว่ามีเจไดลงมาจากยานฆ่าฟันเหล่าดาร์คทรูเปอร์อย่างง่ายดาย ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดพวกแมนโด้ตกตะลึงในความสามารถของเจไดผู้นี้มาก กีดอนสบโอกาสจึงคว้าปืนยิงใส่โกคู แต่แมนโด้บังได้ทัน คาร่าจึงฟาดไปที่กีดอน ทำให้กีดอนสลบไป เจไดคนดังกล่าวบุกมาถึงหน้าห้องควบคุมยาน แมนโด้จึงบอกให้เปิดประตู เจไดจึงเข้ามาในห้อง และมองไปที่โกคู ซึ่งเจไดคนดังกล่าวคือ ลุคสกายวอล์กเกอร์ แมนโด้จึงถามว่าท่านคือเจไดใช่ไหม ลุคตอบว่าใช่ เขามาเพื่อรับตัวโกคูไปฝึก เมื่อแมนโด้มองไปที่โกคู โกคูกลับมองมาที่แมนโด้ ลุคจึงบอกว่า โกคูอยากให้แมนโด้อนุญาตก่อน แมนโด้จึงอุ้มโกคูขึ้นมา และถอดหน้ากากออก เพื่อดูหน้าโกคูชัดๆ เขาจึงกล่าวลา และบอกว่า สักวันเราต้องเจอกันอีก ลุคจึงรับตัวโกคูแล้วจากไป ก่อนจบตอนที่แปด โบบาและเฟนเนกบุกไปยังดาวดวงหนึ่ง และเข้ามาในบาร์แห่งหนึ่ง ทั้งสองได้จัดการกับผู้คุมที่นั่น และโบบานั่งบนบัลลังก์แห่งนั้นแทน จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่แปด สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ตอนจบซีซั่นสองทำได้ดีมากๆครับ และตอนที่แมนโด้บอกลาโกคูทำได้ซึ้งมากๆครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามซีรีส์เรื่องนี้จนถึงตอนจบนะครับ ส่วนเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร รอติดตามชมนะครับ ส่วนซีซั่นสาม น่าจะใช้ชื่อว่า The Book of Boba นะครับ ซึ่งจะฉายในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด รอติดตามชมนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ